ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ที่นี่นะคะหาดสำราญซิตี้ เจอกับคนสวยแสนเซินนะคะ คือฮิริโกะจังค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะพามาทัศนาการนะคะที่ตำบลหาดสำราญซิตี้อำเภอหาดสำราญซิตี้นะคะ วันนี้ก็อย่างที่เห็นค่ะ ทุ่งนานะคะ ทุ่งนาที่เต็มไปด้วยน้ำนะคะ ตอนนี้ก็เหมือนจะได้ว่ายน้ำลงกลางนากันแล้วนะคะโอ้ดอกบัวช่างสวยเหมือนดิฉันเลยนะคะแหมสีสันสดใส วันนี้นะคะไม่มีอะไรมากค่ะ อยากจะแนะนำวิธีการใช้อะไรก็ไม่รู้ค่ะนึกชื่อไม่ออกนะคะ มาจับวิธีการจับปลากันนะคะ ว่าต้องจับยังไงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ จะต้องมีอุปกรณ์นี้ก่อนค่ะ เตรียมท่านะคะ จิ้มลงไปค่ะเมื่อเห็นปลา นี่นะคะต้องทำแบบนี้นะคะ ที่สำคัญนะคะ ระวังอย่าให้ผ้าถุงเปียกนะคะมิฉะนั้นจะกลับบ้านไม่ได้นะคะ และเมื่อเราจับปุ๊บล้วงลงไปค่ะเผื่อเจอปลาโอเคค่ะ ไม่เจอไม่เป็นไรหาใหม่ค่ะทีนี้นะคะ หาพื้นที่ใหม่ทำท่าค่ะ เปียกค่ะ ตอนนี้เปียกนะคะ หากันไปเรื่อยนะคะจนกว่าจะเจอปลานะคะ สำหรับวันนี้นะคะรู้สึกว่าเริ่มจะเปียกแล้วนะคะ ขอตัวลากลับบ้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่